สวัสดีค่ะ พี่น้องพบกับช่องเอื้องสตอรี่ค่ะ
ไอ้อีกค่ะเบิดแล้วบ่
มาเบิง
เบิดแล้ว โอเคค่ะพี่น้องคะ
ผู้ใดมานี่ ผู้ใดมานี่พี่น้อง
ฝากติดตามทุกๆคนที่อยู่ในเครือข่ายลำเพลิน Official ด้วยนะคะ หรือว่า Jo1 Jo2 Officail ค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็คือ มาจาก FC สาวน้อยก่อนเพิ่นติดตามก่อน
เพิ่นก็สิเป็นหน่วยงานโปรโมตวง
แม่นก็เป็นฝ่ายโปรโมทของสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์ค่ะพี่น้องค่ะ
ค่ะ ค่ะ ผมเป็นคนเป็น
เฮาฮอดจักนาทีแล้วเฮาพอลงไป
อย่าฟ้าวลง
พี่น้องเป็นบรรยากาศถ้าบ่มีเพิ่นก็บ่คึกคื้นเด้
แม่น
แม่น
คันบ่มีกลุ่มมีพ่ออีแม่นี่มานี่บ่คุกคืนเด้นี่
<chuckles> บ่คุกคืน
บ่คุกคืนเด้
คันบ่
<laughs>
มีคนเขาอยากเบิ่งรองเท้าเห็นแล้วบ่
มีคนติดตามเบิ่งคลิปเพิ่นก็บ่มีกำลังใจในการมาถ่ายคลิป
ปอมแปม
แม่นค่ะ
เด้พี่น้อง
แม่นค่ะ
เพิ่นเบิ่ง
ฝากพี่น้องเนาะ
มันคือมาเบิ่งรองเท้าโดนดูแท้
โอ้ยใส่เบิงผู้ใดก็ถามหารองเท้ารองเท้าเกิดอิหยังขึ้นกับรองเท้า
จักคู่นี่เพิ่นมักคือใดดอก
ย่างไปเบิ่งตะล่องเข่าก็ได้ค่ะ ไปค่ะแม่
อันฤดูกาลที่แล้วอะมีแต่คนถามว่าอีหล่าอาบน้ำแล้วไปฤดูกาลนี้เขาเจ้าสิถามอีกบ่
คือเก่าแหละจ้ะ
คือเก่า <chuckles>
จ้ะ 38
38บ่ได้บอกเลขแม่นบ่
ไปสู่ช่องอีหลีตัวนี้ผู้ถามเอารองเท้า
สวย
ไปสู่ช่องเลยครับ
บ่ค่ะบ่อาบ
เอ้า
อาบตั้งแต่ 10 โมงเช้า
ว่ามันแต่หมู่บ้าน
อีพ่อกันใช่บ่ทันได้ด่าแม่นบ่เลยบ่ทันอาบ
มันอยู่นอน
อือฮึ
เราไปเลี้ยงลูกแล้ว
อือฮึ
คนหยังสิไปอาบน้ำดูแต่พอเอ้ย
<chuckles> มันเปลืองติ
แต่เสียผ้าเฮาบ่สกปรกเฮาก็บ่ซักคนคือกันล่ะ
บื้อ
เอาไปปิดคลิปเลยค่ะสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปต่อไปค่ะพี่น้องค่ะ
อืม <laughs> อืม
เอา
อืม
คือตายเลยพ่อบ่ทันได้ฮอดติพ่อ
เออ
พ่อมาที่หลังหนูลูก
<chuckles>
นี่ลาฝากช่องให้พ่ออีกรอบพี่แบบพ่อจะได้หลายๆ
อีพ่อต้อง
ช่อง
เทคนิคการฝากช่องนะคะนี่เวลาโอ้อันนี้ไงนี่เพิ่นไลฟ์อยู่เวลาเพิ่นไลฟ์อยู่ หรือว่าพ่อนนท์ถ่ายคลิปอยู่ย่างไปหาเพิ่นเพราะว่าคันเฮาถ่ายคลิปแล้วเฮาฝากในช่องเจ้าของนี่บ่มีผู้ใดเห็นเฮาเด้ ยกเว้นว่าเฮาไปฝากนำผู้เพิ่นมีผู้ติดตามหลายๆเขาก็สิเห็นเฮาจากคลิปเพิ่น
<laughs> ย่างจั่งซี้เลยบ่พ่อย่างยืนจั่งซี้เลยบ่
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
<laughs>
ได้ฝากช่องนะคะ
อันนี้ก็ได้โอ้เอาอันนี้คือนางแจบ
ดันดันครับดันดันช่วยเนี่ยเด้อค่ะเด้อดันช่วยคุณแม่แสงจันทร์เนี่ยเด้อค่ะแอดมินหมวย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์ให้คุณแม่นั้นเด้อค่ะเด้อทั้งสามท่านที่เข้ามาอย่าลืมกดไลค์กดถูกใจ
สามารถทักมาที่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจได้เลยนะคะ คลิกไปที่ตรงข้อความค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็มันก็จะมีตัวเลือกขึ้นมาว่าเชิญซื้อบัตรนะคะซื้อบัตร
อันถ้ารูปบ่ได้ก็บอกกันไม่ท้ายไม่ก็ได้
ถ้ารูปบ่งามเปลี่ยนใหม่บ่ ผู้ลางคน นั่งเฮ็ดบ่ปากบ่เว้ากินข้าวอิ่มแล้วปากบ่ออกเฮ็ดจั่งใด
ไล่ก็บ่ได้ไล่ ไล่ก็บ่ได้ไล่น้ำเพิ่น
มาหาน้ำ ไม่อยากจะบอกเลยเมื่อกี้มวยเขากลับบ้านบ่เพราะได้เขาเงียบกิ๊บ
โอ้ยนอนไล่ก็บ่ได้ไล่น้ำหมู่เนาะ
ไหลก็บ่ได้เลยเด้อผู้นี้ได้ยินแต่เสียงผู้นี้ละวาบวาบจักว่าผู้ใดไล่ก็สร้างได้ยินเสียงอยู่ผู้เดียว
เขาบ่มีแนวไล่เขาเลยสิให้สร้างสถานการณ์
เข้ามาห้องไผปึ๊บได้ยินเสียง
จูกันไปปะ เสียงดีเพิ่นว่าสิเป็นหมอลำพะนะเพิ่นว่า
ไปโลด
เอ้าเป็นบ่ทันได้เบิ่งคลิปพ่อลำติ
สิบ่ได้เป็นหมอลำก็บ่ อ้าว
เบิ่งแล
บ่ทันได้เบิ่งบ่
้วเบิ่งแล้วเบิ่งแล้วเอาหนูจะสอนดู
ให้เบิ่งไปคลิปพ่อลำอ่ะ
สอนหนูจะก่อนดู
บ่สอนไผ
เว้ย
แนวหมู่นี่มันคายอ้อมันแข็งสิมาสอนกันนำกลางทางกันหยังก็บ่แม่น
<laughs> ต้องเฮ็ดพิธีใหญ่แม่นบ่พ่อ
มันต้อง
วักเดียวค่ะพ่อ
วากหยังก็สร้างเขาเบิ่ง
วักเดียว
ในเพจนั่นน่ะ
กันนะ
อยู่ใน YouTube ก็มี
กันนะ แต่ละคนเบิ่ง นี่พี่น้อง ทีมงาน YouTube กว่า 100 ชีวิตครับตอนนี้อยู่นี่
มีคนเบิ่งตั้ง 4 คน
บ่ธรรมดาเด้ค่ะ
ของพ่อนี่แหละ
บางคนเบิ่ง
ผมจะได้ 4คนหนึ่งเนาะเบิ่ง
ผู้ลางคนก็ฮอดอัน เอาไฟไต่กบมาพร้อม <laughs>
ช่องนี้มันช่อง
เอาไฟไต่กบมาพร้อมค่ะพี่น้องบ่ธรรมดาเด้ค่ะเนี่ย <laughs> เตรียมพร้อมส่ำใดอันเตรียมพร้อมให้เวทีพร้อม
น้องบอมแบมครับ
เพิ่นน่ะ
เดี๋ยวจังกินก็ได้ดอกลูกเขาว่าจะเฝ้าจะฟังแล้วต่อ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก่อนก็ได้ลูกมันคนละคลิปสองคลิปกันจะฝากกินกันดอก
ส่วนเสเฮฮาตามภาษายูทูบเบอร์ค่ะตอนนี้พี่น้อง ทางนี้ก็ตั้งท่าสิขึ้นไล่อีกแล้ว <laughs>
101อาจสามารถมีวันที่2ครับ
เมื่อกี้
ทีมงานมาหลับมานอนครับ
ได้มาแล้ว บอกว่ามาจากช่องอามาเดียวนั่นครับ
ค่ะ
เข้ารอเรียบร้อยแล้วนะครับ
2,000 กว่า
เวลาให้แน่คือแล้วพี่น้อง
ฟันดาบอย่างเดียวเลย
นู่นนะบอด
พี่น้องอยากเข้ากลุ่มนะครับพี่น้อง เข้าไปใน Facebook ของตัวเองแล้วพี่น้องก็ กดเข้าค้นหาคำว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับนี่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจแล้วก็กดเข้ามาส่งข้อความนะครับสิมีลิงก์ เลขบัญชี <coughs> ขึ้นให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ <coughs> แล้วพี่น้องก็โอนตามเลขบัญชีจะเป็นของบัญชีของพ่อโจนะครับเนาะแล้วก็ ส่งลิงก์มาส่งสลิปมาให้นะครับแอดมินก็สิได้
ให้เบิ่งนะคะเนี่ย
ส่งลิงก์ให้พี่น้องครับแล้วก็พี่น้องเข้ากลุ่มครับ
บอสโจมายืนคุ้ม บอสโจมายืนคุ้มเองเลยค่ะพี่น้องเบิ่ง
กลุ่มแล้ว รออนุมัตินะครับเนาะรออนุมัติ
นี่ บอสโจถึงขนาดว่ามายืนคุ้มเองทุก
วันนี้ไม่มีอะไรค่ะทุกคนค่ะดูบอสโจค่ะฮะ
น้องเบียร์ไปทำอะไรอยู่ซีเจ
ไปซื้อน้ำ ไปซื้อที่ตัดเล็บขบด้วยเนี่ยมันไม่มี อยากตัดเล็บขบแห้งๆ รอดูบอสโจนะคะ บอสทำงานเองค่ะทุกคน
เฝ้าเองทุกระเบียบนิ้วเลยค่ะทุกขั้นตอน
สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดี FC ที่เข้ามาใหม่นะครับนี่
บ่มีให้พลาดเลยค่ะยืนคุ้ม ทั้งสี่ตั้งแต่ตอนเปิด
รู้คนติดตั้งแต่ วัดเมืองโอ้ขอบคุณครับ
วงสองคือกันค่ะ อยู่จนสอดแจ้งมาตอนนี้ก็อยู่ มายืนเฝ้าตั้งแต่เริ่มตั้งเวทีเลยค่ะพี่น้อง บอกว่าแล้วตอนใด
ตอนไหน
ซ้อมตอนนั้น
ซ้อมตอนนั้นนะทุกคนวันนี้
กำลังใจทุกระบบครับกำลังใจให้กับทีมงานนะครับเนาะรอแล้วกลุ่มรอในกลุ่มแล้วนะครับพี่น้องสอบถามมาได้ครับสำหรับพี่น้องที่อยากสอบถามว่าเข้ากลุ่มจังใดนะครับสำหรับพี่น้องที่ยังบ่ทันได้เข้ากลุ่มครับ
แอดมินมาหาก็ทำงานแบบว่า เต็มที่ เต็มระบบเต็ม speed เลยค่ะพี่น้องว่ากัน
เริ่มสตาร์ทไลฟ์สดนะครับพรุ่งนี้น่าจะเริ่มที่3 ทุ่มขึ้นไปครับ
เดี๋ยวคลิปนี้ให้เบิ่งส่ำนี้ก่อนนะคะ
เริ่ม
ติดตามคลิปต่อไปฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
เล่นนะครับเนาะ